ฮันแน่ฮันแน่ รู้อยู่นะว่ารอคลิปสายฟรี ID ของผมอยู่อ่ะ ต้องขออภัยหน่อยนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้คือคนทักมาให้รีวิว ID เยอะมาก แต่ตอนนี้ผมปิดรับไปแล้วนะ ไว้เดือนหน้าก็แล้วกัน ใครที่อยากให้ผมรีวิวอ่ะ เดี๋ยวผมจะบอกเป็นช่วงๆว่าช่วงไหนผมอยากให้รีวิวก็ค่อยทักมาแล้วกันนะ แล้วก็ใครที่แบบ รอผมทำคลิปสายฟรี อันนี้คือ ID ของผมนะ อยู่เซิร์ฟเวอร์ 589 ครับ ตอนนี้เล่นมาได้ 59 วันแล้วนะ เดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตพลังอัปเดตสิ่งที่เปลี่ยนไปตั้งแต่ผมไม่ได้อัพคลิปมาน่าจะเกือบประมาณ 7 วันมั้ง เพราะว่าผมอัพมาประมาณ 7 ID ID ละ 1 วันเนี่ย ตอนนี้ปวดแขนนะ เวลาเกาแขนยังไม่หายเลยนะ โอเค แล้วมีใครรอเกลวินเหมือนกับผมบ้างไหมครับ ตอนนี้ผม รอมันช่างเนิ่นนานจริงๆ คือกว่าจะวันที่1รอแล้วรออีก รอจนตั๋วอยากจะกดสุ่มมั่วซั่วไปแล้ว ตอนนี้ตั๋วผมมี 192 ใบนะครับ แล้วก็มีตั๋วอาวุธอยู่ที่ 42 อาจจะไม่ได้อาวุธ 3 ดาวนะ แต่ผมอยากให้ปิดก่อนการันตีครับ เพราะตอนนี้ผมเตรียมอันนี้ไว้อยู่แล้วนะ ถ้าสมมุติได้หินพัฒนามา 3 แล้วก็ได้ลูกแก้วมา 1 ผมก็จะใช้ในส่วนตรงนี้เลยนะครับ ผมได้มาจากวงล้อ เดี๋ยวใครที่อยากดูผมสุ่มวงล้อใน ID ของผมอะอาจจะได้ดูคลิปหน้านะ โอเค และเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงเหตุผลหลักสำคัญของ ID หรือการเลือกตัวละคร UR ในเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆ และหรือเซิร์ฟเวอร์แบบเก่าๆที่มีตัวละคร UR ตัวแรกนะ และผมมาให้เหตุผลเลยว่าทำไมผมถึงเลือกเกวินแทนที่จะไปเอาคิง เพราะหลายคนถามปัญหาโลกแตกมาก เกวินกับคิงพี่เอาอะไรครับ เกวินกับคิงพี่ ID พี่ทำไมไม่เอาอย่างนี้ทำไมไม่เอาอย่างนี้ งั้นเดี๋ยวผมมาพูดคลิปนี้คลิปสุดท้ายแล้วกัน ว่าทำไมผมถึง จะเอาเกวินแทนที่จะเอาคิง ไปประเด็นแรกเลยก็คือ สังเกตทีมของผมดูนะครับ ทีมของผมแทบจะไม่มีตัว damage หมู่เลยนะ ดูนะ อันนี้คือทีมรองของผมก็มีคิง ถ้าผมเอาคิงมาผมก็เลยตัดคิงออกไป แล้วก็มีฟินิกแมน มีแฟดมีอะไรสังเกตดูครับ มีแค่อะตอมครับที่เป็น damage หมู่ แล้วก็มีซุยริวร่างนี้อยู่แต่ก็ไม่ใช่ damage 6 ตัวละครนะ ทีนี้แล้วนั่นคือเหตุผลสำคัญหรอครับ ไม่ใช่ครับ สมมติแล้วกันนี่คือคิงร่าง UR นะ ผมสมมุตินะ เราเอาคิงร่าง UR มาแล้วถ้าสมมุติผมใช้ทีมประมาณนี้ เพื่อนๆลองคิดดูนะว่าคิงเขาปั้นสาย HP เปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว แล้วเขาจะเป็นตัวละครที่ถึกที่สุดในทีมของผมสังเกตจากตรงนี้ได้ บางคนอาจจะมีอัศวินจักรกลเป็นร่าง SSR ก็ถ้าเซิร์ฟที่แบบทันในการสุ่มตัวแดงนะ แต่ มันไม่ได้ช่วยจริงๆครับ เพราะว่าถ้าไปเจอกับ ต่อให้เป็นสายฟรีด้วยกันหรือสายเติมด้วยกัน ที่ยิ่งเขาเติมเยอะนี่เราไม่ต้องพูดถึงเลยครับ เราแพ้ทางเขาอยู่แล้ว และอีกอย่างหนึ่งคือ เวลาเราไปเจอข้ามเซิร์ฟที่ใกล้ๆเคียงกันอ่ะ ผมคิดว่าถ้าเรามีตัวที่ยืนคู่กับคิงไม่ได้อ่ะ เราพยายามอย่าเอาตัว support เป็นตัวแรกก่อนเลยนะ คิงผมให้เป็นตัว support นะอ่ะเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพ คือผมมีตัว damage หลัก 2 ตัวคือ 2 ตัวนี้นะ จะเป็นเกลวินกับในส่วนของโจเซ่ ถ้าสมมุติผมข้ามเกลวินไปเอาคิงนะ ผมก็จะคิดว่า จะทำยังไงก็ได้ให้ตัวละคร damage 2 ตัวเนี้ยยืนเพื่อที่จะไม่ให้ตายนะ แล้วซึ่งเป็นคำตอบที่ยากมากคือถ้าตัว damage เราก็ต้องปั้น damage อยู่แล้วถูกใช่ไหม คือเราจะใส่โจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์หรือความเร็วโจมตีอันนี้ก็แล้วแต่ทีมนะ แต่พอเราไปปั้นโจมตีอ่ะตัวละครมันก็บางอยู่แล้ว แบบบางมากต่อให้เราแบบเพื่อนๆอาจจะบอกว่าเอ้า คิงมันมีเลือดขาวครับพี่ตัวละครจะบางได้ไง เลือดขาวเปอร์เซ็นต์เลือดขาวอ่ะมันจะขึ้นอยู่กับเลือดที่เราปั้นมาด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าแบบ พอเห็นว่าคูณ8เท่ากับคิงอ่ะคิงเลือดคูณ8กับเกวินเลือดคูณ8มันไม่เท่ากันนะครับ สมมุติยกตัวอย่างให้เห็นภาพเลยก็คือเกวินมีเลือด100,000แต่ละหลอดอาจจะมีแค่100,000 100,000 100,000 8หลอดก็แค่เลือด800,000อันนี้ผมยกตัวอย่างนะ <laughs> จริงๆอาจจะไม่แบบนั้นก็ได้ แต่คือมันจะเลือดมันเลือดขาวอ่ะจะเท่ากับเลือดของเราที่มีอยู่ แล้วถ้าคิงอ่ะบางทีหลอดละล้าน8หลอดก็8ล้านนะ ประมาณนี้ผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพประมาณนี้ หรือข้อมูลผมผิดก็ขออภัยนะครับ แต่ที่ผมลองสัมผัสกับ คิงมาตอนอยู่เซิร์ฟ573อ่ะ ผมเอา โบลอสแล้วก็กับคิงอ่ะยืนคู่กัน แล้วก็อีกตัวหนึ่งอ่ะจะเป็นตัวโซนิก ผมใช้เซตประมาณเนี้ยแล้วก็พอ สู้ไปสู้มามันจะเหลือแค่2ตัวในทีมนะ ก็คือจะเป็นโบลอสกับคิง คือถ้ามีตัวที่ยืนคู่กับคิงไหวอ่ะผมก็จะแนะนำให้เอาคิงนะ ตอนนั้นขนาดคิงผมอาวุธ3ดาวอ่ะ ผมก็ยังยื้อทีมของผมไม่ให้ตายทั้งหมดไม่ได้เลย ก็เหลือแค่ตัวละคร UR 2 ตัวถึงสู้ได้แล้วเพื่อนๆลองนึกภาพดูว่าถ้าตัว damage ของทีมเราอ่ะมันตายทั้งคู่อ่ะ ทั้งเกวินทั้งโจเซ่มันตายทั้งคู่อ่ะ ผมถามดิว่าคิงไม่มีอาวุธ3ดาวอ่ะมันจะ buff damage ให้ใครตรงเนี้ย ผมก็เลยเลือกที่จะข้ามนะ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยครับบางคนอาจจะอดทนรอในส่วนของตัวละครตัว UR อื่นได้ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ อาจจะยาวหน่อยช่วงอธิบาย เพราะผมอยากให้คนอื่นเข้าใจด้วยนะ เพราะคำถามนี้ผมเจอในช่องผมเยอะมาก โอเคประมาณนี้แล้วกัน ส่วนใครไม่เข้าใจก็ลองย้อนคลิปแล้วฟังดูอีกสักหนึ่งรอบก็ได้ครับ โอเค ไป เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า ตอนนี้นำทัพมาด้วยม้าของผมหน้า1 ล้านกว่าแล้ว เกวินตอนนี้เดี๋ยวผมไปโชว์ของเซต speed ผมหน่อยแล้วกันดู โจมตีโจมตีโจมตีความเร็ว โจมตีความเร็ว แล้วก็เดี๋ยวหาอีก2ชิ้น แล้วคือที่สำคัญคือมันเป็นเซต มายากลกับแฟลชประกายแสงไง เราสามารถทำเซตพลังไฟได้นะ จริงๆผมมีเซตความเร็วครบแล้วแหละ แต่ว่ามันเป็นรองเท้าอย่างอื่นไง กับตรงไหนแล้วนะ ผมเอาไปใส่ไว้ รู้สึกผมมีครบ4ชิ้นแล้วนะ ความเร็วสีทองอะ แต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนแล้ว แต่ประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็พลังทีมของผมตอนนี้ พลังทีมของผมอยู่ที่ 4,500,000 แล้วนะ โอเค 4,540,000 อาจจะไม่ได้ค่อยดันเยอะนะ เดี๋ยวผมจะไปดันอีกทีตอนที่เกวินเข้ามาแล้วกันครับ มันแน่สนุกแน่ โอเค เดี๋ยวเราต้องไปงัดกับ top เซิร์ฟบ้างแล้วล่ะ หลังจากที่เก็บกดกันมานาน <laughs> คนอื่นเขามี UR กันหมดแล้วนะ เดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันว่าตอนนี้ผมเลเวล 80 แล้วนะครับ เป็นเพิ่งขึ้น 80 เมื่อเช้าหรือเมื่อคืนนี่แหละ สำคัญนะครับเลเวล 85 ใครที่แบบ อยากทำของแดงก็พยายาม ปิดบอส นี่ผมจะแนะนำเลยตอนนี้บอส โบลอสยูผมปิดไปแล้วนะ ไอ้บอสตรงเนี้ยมันสามารถได้แปลนไอ้นั้นด้วยนะ แปลนในส่วนของการทำอุปกรณ์สีแดง ใครที่เป็นตัว bug อ่ะผมแนะนำให้มาฟาร์มตรงนี้เลยนะครับ ยิ่งเราทำ damage สูงเท่าไหร่มันก็จะปลดล็อกตรงนี้ สูงเท่านั้นนะครับ อันนี้สำคัญเลย แต่ส่วนตัวผมก็ยังฟาร์มอยู่บอสนี้อยู่นะ เพราะผมไม่สามารถทำ damage ถึงชั้นที่ 6 ได้ ผมก็เลยมาทำถึงตรงนี้ก่อนนะ เพราะว่าถ้าเราทำ damage ไม่ถึงอ่ะ กล่องที่มันจะให้รางวัลมันก็ไม่ปลดล็อกนะครับ โอเค ไป เดี๋ยวเราไปดูกันต่อ ลำดับของผมก็เมื่อกี้ 49 ครับ อัปเดตอะไรบ้างเหรอ ตอนนี้ก็ figure อะไรก็ปกติครับ อัพเป็น ตามขั้นตอนนี้ผมอยู่ขั้นที่ 15 แล้วนะ ติดตรงที่ขั้นที่ 16 ก็คือต้องเลเวล 85 ก็เดี๋ยวก็ไล่อัพไปเรื่อยๆประมาณนี้ เดี๋ยวหลังจากเกลวินมาผมน่าจะดันพลังจริงจังแล้ว เพราะว่าถ้ามีตัวละคร UR มันจะดันง่ายกว่านี้นะครับ เพราะว่า SSR เราม้าผมก็ดันเห็นไหม ผมก็ดันม้าไว้แล้วส่วนหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวรออาจจะอยากได้ฟีดิกแมนไง ไม่รู้จะออกหรือเปล่า ผมกำลังเก็บสะสมดาวสีรุ้งอ่ะ ให้ครบ 10 อันน่าจะได้ในส่วนของการสุ่มตัวม่วงหนึ่งครั้ง นี่ผมโคตรเสียดายเลยเพื่อนๆลองสังเกตดูนะ 399 ผมแบบไม่น่าตาลายเลยช่วงนั้น ช่วงกดอัปเกรดอ่ะผมกดอัปเกรดในไลฟ์ไง อัพไปด้วยแล้วอ่านแชทไปด้วยทิ้งตาลาย ผมนึกว่ามันขาดอีกหนึ่งครั้งก็ครบแล้ว ที่ไหนได้ตอนกดตกลงอ่ะมันเป็น33เอ้ย398พอกดหนึ่งครั้งมันก็เต็มหลอดแล้วก็มันเป็น399เนี่ยโคตรพลาดเลย อาจจะเสียพลังส่วนนี้ไปนิดนึงแต่ไม่เป็นไร นิดนิดหน่อยหน่อย โอเค ตอนนี้ภาพของผมก็ประมาณนี้นะ ปึ๊บ เดี๋ยวผมจะมาไล่ทำความเร็วตรงนี้อีกสักหนึ่งช่อง แล้วก็เดี๋ยวเราจะ ตอนนี้แถวบนผมก็ใกล้จะเต็มแล้วแหละ ผมลงมาแถวล่างนิดนึงนะ เห็นไหมสายต่อสู้ ผมลงมาแถวล่างแล้วเดี๋ยวจะทำไอ้นี้ด้วย ให้มันได้ความเร็วของสายต่อสู้นะ แล้วเดี๋ยวผมจะมาทำตรงนี้ต่อสายต่อสู้ต่ออ่ะ แล้วก็อาจจะกลับไปทำข้างบนต่อก็ได้นะ โอเค ประมาณนี้แผนที่ผมแปลนไว้นะ โอเค ตรงนี้นะครับ อย่าลืมเลยผมไม่ได้มาเตือนเมื่อวานนะ เสียดายด้วยนะสำหรับใครที่ไม่ได้แลกของในน้ำพุนะ ผมบอกได้เลยว่าคุณอาจจะดองไว้เยอะหรือน้อย อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ แต่เมื่อวานอ่ะ ผมลืมเตือนไปเลย เพราะว่าผมอ่ะแลกของไว้หมดแล้วแหละ ผมคิดว่าบางคนก็อาจจะลืม บางคนก็อาจจะรู้นะ แต่ใครลืมก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้ ผมมาแลกไว้เมื่อคืนผมเกือบลืมแล้วแหละ แต่ผมอ่ะเข้าไปดูปุ๊บ เฮ้ย เมื่อวานมันวันสุดท้ายนี่หว่า ก็เลยแลกทุกอย่างที่แบบ คะแนนพอที่จะถึงแลกนะ โอเค ตอนนี้ก็เดี๋ยวผมก็เหลือไล่ฟาร์มเสร็จแล้วก็รอเอาของเพื่อไปอัพตัวละครกันนะ โอเค มา แม่ตัวที่นั่นแหละข้างต้นที่ผมพูดไปนั่นแหละก็คือตัวละครอาจจะแบบ ยืนคู่กับคิงไม่ไหวก็เป็นไปได้นะ ไปหมาเหล็กจู่โจมตึ๊ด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 อีเอาอือ เกวินผมไม่ได้ใส่ในส่วนของ damage แล้วนะ เพราะว่าผมเอาเซตความเร็วมารอไว้แล้ว เดี๋ยวผมต้องเตรียมเพชรไว้ย่อยเกวินด้วย เพราะว่าผมจะย่อยเกวินไปทำเกวิน แปลกๆนะ ก็ไม่แปลกหรอกทำเกวิน UR ไง ย่อยเกวินไปทำเกวิน แล้วก็เอาเกวินเนี่ย ไปใส่ทีมรองนะ โอเค ก่อนที่จะจบคลิปวิดีโอนี้ไปก็ขอไปตีคนดูก่อนเลยแล้วกันนะ ตอนนี้ลำดับในลานประลองของผมซึ่งค่อนข้างที่จะตกอับเลย ว่าขึ้นไปจากตรงนี้คือส่วนใหญ่เป็นอะตอมิกกันหมดแล้วนะ ไม่อะตอมิกก็เป็นในนั้นอะปู่บอม เดี๋ยวตอนเกวินมาผมจะลองเอาไปลานประลองดูนะ เผื่อว่าอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงนิดนึง ไม่มากก็น้อย งั้นเดี๋ยวผมไปตีคนหนึ่งละกันสว่างจ้า <laughs> จัดไปเลยละกัน มา จังหวะนี้เฮ้ยจริงๆเขามีพี่ก๊อตอยู่นะเนี่ย แต่ไม่เป็นไร มีพี่ก๊อตก็ไม่สนแล้วเกวินผมเปิดไปก่อนไงจังหวะนี้แล้วอะตอมิกคิดสั้นปาดมาหนึ่งจังหวะแล้วม้าเหล็กจู่โจมไล่โจมตีมาอยู่ที่ 19,000 แล้วหน้ากากหวานเข้ามาต่อยรัวๆทัวร์ยกแก๊งอยู่ที่ damage 5,200 นะ เนื่องจากเป็นการไล่โจมตีอาจจะดูเบาๆหน่อย แล้วฝั่งสีเงาเหล่าสีที่ใส่ม้าเหล็กจู่โจมครับไม่สะทกสะท้านเหมือนกันเพราะน่าจะปั้น HP มาแล้วอะตอมิกคิดสั้นอยู่ที่ 789,000 damage ตามมาด้วยม้าเหล็กจู่โจมซัดเข้ามา 800,000 damage โอ้โหแถวบนผมโดนยับยับเลยนะ แล้วแถวบนเป็นตัว damage ทั้งนั้นเดี๋ยวอาจจะต้องย้ายเกวินมาอยู่ตรงกลางแล้ว โอเค แล้วเกวินเขาเตะคืนกลับมาโจเซ่เขาสาดมา1 ulti ด้วยบอลกิกิสีทองแล้วตามมาด้วยหน้ากากหวานซัดโจเซ่ไปแต่ไม่เป็นไรครับโจเซ่ออก skill ไป1รอบ ติดสถานะ frost 1ตัวละครนะแล้ววัคซีนแมนซัดตามไปเผาไหม้ไปอีก2ตัวละครถ้าขยับเท่ากับดับ แล้วเกวินซัดไปอีกหนึ่งจังหวะ stun เกวินฝั่งเขานะแล้วขออนุญาต กดข้ามเลยแล้วกัน Atomic Prison แล้วม้าเขาไม่ยอมเอ้ยหน้ากากหวานเขาไม่ยอมซัดม้ามาอีกหนึ่งรอบ โซนิกผมไว้ที่ผิดนะไหวหรือเปล่า เรียบร้อย <laughs> จะสู้เขาแต่โดนเขาตบเอาให้โอ้โห ไปอีกหนึ่งคนแล้วกันที่ผมดองไว้ อาจยังไม่ได้เข้ามาตีนะเดี๋ยวผมไปเปลี่ยน ตำแหน่งการยืนก่อนต้องเอามาไว้ตรงกลาง เอาตัว damage <laughs> เอาตัว damage ไปรับโซนิกกันหมดอะจบเลย เดี๋ยวไว้ไปแก้มือแล้วกันนะครับสว่างจ้า โอ้โหไม่แปลกใจครับทำไมถึง แล้ว Atomic Prison มาปาดมาจังหวะนี้8 ล้าน damage <laughs> นี่แหละครับความโกงของอะตอมเดี๋ยวดูนะยิ่งเขาปาดเยอะยิ่งเขาปาดบ่อยๆมันจะทำให้ยิ่งโกงขึ้นเรื่อยๆนะเห็นบทขยี้นี้ใช่ไหมครับมันสามารถทับซ้อนกันได้ถึง3ชั้นนะยิ่งชั้นเยอะยิ่งฟันแรงครับผมบอกได้เลย นี่แล้วโอ้โหไม่ได้เห็นอะตอมเขาปาดรอบที่2ไงเนื่องจากโดน stun อยู่นะ แล้วม้าเหล็กจู่โจมซัดไปที่หน้าเขาตอนนี้ แล้วนี่เดี๋ยวตัว main หลักของผมตอนนี้ เดี๋ยวผมจะไปอธิบายแล้วกันหลังจากจบเทอนี้ เผื่อแบบ ถามผมว่าผมจะเอาตัวอะไรบ้างนะเดี๋ยวผมไปบอกแล้วกัน ม้าเหล็กจู่โจมซัดมาเรียบร้อยระเบิดไม่สะทกสะท้านมา เดี๋ยวมาดูทีมคร่าวๆในปัจจุบันของผมนะที่ผมคิดไว้นะถ้าอาจจะปิดเกวินเร็วใช่ไหมอันนี้ก็เป็นเกวินอยู่แล้ว แล้วก็ตัวละครที่ผมจะเอามายืนก็จะเป็นในส่วนของวัคซีนแมนเนี่ยน่าจะใช้ยาวเลย แล้วก็นี่จะเป็นในส่วนของ เฮลไฟเฟมผมอาจจะเอาเข้ามาแทนพูลี่พีซันเนอร์ แล้วก็เจนอสผมอาจจะเอาเข้ามาแทนในส่วนของโซนิกนะครับ นี่ผมอาจจะเอาเจนอสมาแทนอย่างนี้ แล้วก็เอามายืนด้านหน้าแบบนี้เลย ด้านหลังก็จะเป็นคอม้า แล้วก็จะเป็น อะไรวัคซีนแมนแล้วก็อันนี้อาจจะเป็นโจเซ่ครับเพื่อที่จะได้แบบช่วยเผาสถานะฟอริของผมก็จะมีเผาไหม้พิเศษ2อันแล้วก็เกวิน มันเกวินนี้รู้สึก buff ลูกไฟให้ด้วยมั้งถ้าผมจำไม่ผิดผมไม่แน่ใจนะรู้สึกจะมีบวกลูกไฟด้วยเหมือนตัวละครความเร็วอื่นหรือเปล่าอันนี้ถ้าผมให้ข้อมูลผิดก็ขออภัยนะครับ ถ้ามี3ผมก็สามารถออก skill ได้1 2แล้วก็3ก็6 skill แล้วก็4มันมี8ลูกไฟอ่ะถ้าไม่โดนลบลูกไฟก็จะออกได้4ตัวละครเลยนะ แล้วก็วัคซีนแมนผมจะทำการเอาไว้เผาแรงกว่าเดิมก็เพียงพอละแล้วใช้คอม้าไปก่อนแล้วเดี๋ยวรอคอในปัจจุบันที่จะเข้ามา โอเคคลิปของผมก็มีประมาณนี้นะแล้วไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย